ผอ.โรงเรียนใช้งานครูสารพัดกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดราม่าวงการศึกษาสุดร้อนแรงหลังจากที่เพจ Facebook วันนั้นเมื่อฉันสอนได้ออกมาเผยแพร่เรื่องราวของคุณครูคนหนึ่งที่สุดอัดอั้นและต้องการเรียกร้องหลังจากที่ถูกผอ.ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิใช้งานเกินช่วงเวลาทำงานโดยรายละเอียดภายในแชทได้ระบุว่าสวัสดีค่ะแอดมินช่วยแชร์เรื่องราวนี้เพื่อช่วยคณะครูที่เดือดร้อนด้วยค่ะรู้สึกอัดอั้นมากค่ะผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่นานมาสร้างความเดือดร้อนให้คณะครูในโรงเรียนไม่หยุดพร้อมกับเล่าเรื่องราวต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเรียงเป็นข้อๆตั้งแต่การใช้ครูคนอื่นเหมือนคนใช้ซื้อของส่วนตัวทั้งในและนอกเวลาราชการให้คอยดูแลลูกดูแลสุนัขทำงานบ้านซักเสื้อผ้าและชุดชั้นในทั้งของตนเองและคนในครอบครัวเป็นนักล่ารางวัลโชว์ผลงานของตนเองให้ครูคนอื่นทิ้งงานสอนมาช่วยทำผลงานของตนเองบีบบังคับกดขี่ข่มเหงโดยใช้อำนาจของตนเองให้ครูคนอื่นอยู่ช่วยงานจนดึกดื่นทั้งยังเป็นผอ.ที่ชอบใช้คำหยาบคายกับครูคนอื่นและยังมีพฤติกรรมโมโหร้ายและยังมักใช้รถตู้ส่วนกลางของโรงเรียนให้ไปรับส่งลูกของตนเองทุกอาทิตย์ใช้รถส่วนกลางไปทำธุระส่วนตัวแต่จะใช้การเบิกบิลน้ำมันเชื้อเพลิงจากงบของโรงเรียนและยังเดินทางไปท่องเที่ยวนาน1 เดือนโดยไม่ได้ขออนุญาตจากต้นสังกัดและบังคับให้ครูคนอื่นไปนอนเฝ้าลูกที่บ้านและสัตว์เลี้ยงของตนเองทั้งยังต้องทำงานบ้านอื่นๆให้โดยที่คนอื่นไม่เต็มใจหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามโดยโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปแล้วกว่า 1.7 พันครั้งโดยชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมดังกล่าวก่อนที่ทางเพจจะได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวอีกครั้งพร้อมกับแคปข้อความจากทวิตเตอร์มาแนบในโพสต์โดยระบุว่าในตอนนี้ในทวิตเตอร์ก็เริ่มมีนักเรียนภายในโรงเรียนดังกล่าวออกมาพูดถึงโรงเรียนดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ